แท้
เอา <laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะลูกค้าวันนี้นะฮะผมจะพาลูกค้านะฮะมาชมกับรถเก๋งอเนกประสงค์นะฮะที่ราคาแสนถูกนะฮะ
ค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 2,000 3,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวรอติดตามชมแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวผมให้ลูกค้าเจอกับโปรโมชั่นเด็ดๆจากพวกเราก่อนนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
โปรเราตอนนี้นะลูกค้าขับฟรี3เดือนช่วยผ่อนอีก2ปีนะฮะ
ค่ะ
ออกรถตอนนี้นะฮะใช้เงินแค่999 บาทนะฮะฟรีประกันภัยรถยนต์ 1ปีฟรีประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ลูกค้าอีก1ปีนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนะฮะเริ่มต้นถูกสุด
เย้ ค่ะ โอ้โหถูกมากเลย
2.79% ถูกมากนะฮะแล้วก็ผ่อนนานสูงสุดนะครับลูกค้า84งวด นะครับแต่84งวดผมไม่แนะนำดอกเบี้ยมันแพงฮะนะครับแล้วก็รถทุกคันของเรานะฮะเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะฮะถ้าตรวจเจอเราพร้อมซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเราระบุในสัญญานะครับลูกค้าดูรถไม่เป็น
ค่ะ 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 ยังไงคะ
ไม่ต้องกังวลน้องเหมียว
ค่ะ
มาที่เราเรารายงานสภาพตรงทุกคันนะเราใช้หน้าร้านผลงานเป็นตัวการันตีเพราะชื่อเสียงสำคัญกว่า
ค่ะ ค่ะ กำไร
เป็นไง แล้วก็นะฮะรถเข้าใหม่ทุกคันนะฮะเราจับบริการ
ค่ะ
set zero
ค่ะ
เริ่มต้นทุกอย่างที่ศูนย์นะฮะหรือล้างขัดสีทำความสะอาดเต็มระบบ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดไหมน้องเหมียว
สุดยอดค่ะ
นะครับและไม่จบนะฮะเรามีบริการฉีดพ่นกันสนิมนะให้กับรถทุกคันที่ออกจากเราไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะไม่ได้น้องเหมียว
ทำไมคะ
ใต้ท้องรถนะเราทำโอ้โหฝนตกหนัก <laughs> ขยับหน่อย นะครับ
มากับสายฝน
ทุกคันนะฮะแล้วก็ อะไหล่ชำรุด
ค่ะ
สภาพไม่พร้อมใช้งานแอร์ไม่เย็นลูกปืนดังน้องเหมียวเสียเวลา
ค่ะ ค่ะ
จับเปลี่ยนให้หมด
เย
รถใช้งานมานานแล้วไม่ได้
้ พร้อมใช้เลย
นี่น้องเหมียวลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจ
ค่ะพี่มีน
ออกรถได้สบายเพราะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ไปเล
ทั่วประเท
ย
ศ
ไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมารับรถจะส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
แหมสุดยอดจริงๆนะครับ
ของลูกค้าอยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์ใช่ไหม
โอเค
แหม
มันสวยสวยสวยมันสวย
เสียงดี
เมืองสวยคุณสนใจเมือง
สนใจครับ
แหมแล้วก็
เสียงดี
ไม่จบลูกค้าเรามีบริการเทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะฮะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24
ค่ะ
ชั่วโมงให้ลูกค้าไปอีก
1 ปี
ดูแลทุกอย่างนะรถสไลด์นะฮะรถเสียกลางทางแบตสตาร์ทไม่ติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลืมกุญแจไว้ในรถ
ค่ะ
นะครับดูแลทุกอย่างเหมือนมี
ค่ะ
assistant
คืออะไรคะ
เลขาส่วนตัว
อ๋อ โอเค
นะครับลูกค้ามีรถเก่าน้องเหมียวอยากได้รถใหม่ใช่ไหมไปกี่ที่ไม่จบราคาไม่ดีมาเทิร์นที่เรานะน้องเหมียว
ยอด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราให้สูงกว่าตลาดไปเลย
20,000 บาท
สุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอดนะ
สุดยอดมาก
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมดีนจตุรันนะครับผู้บริหารเต็นท์คาร์มินออโต้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกดีมีรับประกันฮะ
ค่ะ
เอาน้องเหมียว
ถ่ายเบื้องหลังให้ตากล้องอยู่ค่ะเขาบอกว่าเอออยู่ใกล้ๆอมต้องไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆพี่มีนก่อน
เอาน้องเหมียวหวัดดีลูกค้าก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอนานมากเลยค่ะลูกค้า อยากใกล้ค่ะ อยากใกล้เกินไป
ไม่หล่นหรือเปล่าน้องเหมียว
มันหลุดค่ะ
มันหลุดหรือเปล่า
รุงรังมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เสียงเข้าไหมเสียงเข้าไหม
เสียงเข้าเช็คแล้วเดี๋ยวขอทักทายลูกค้าก่อนนะคะ
เช็คเนาะ โอเคเดี๋ยวก่อนจะพาชมรถน้องเหมียว
ค่ะ
บอกสิเต็นท์เราอยู่ตั้งไหน
โอเค เต็นท์เรานะคะ อยู่ติดถนนเพชรเกษมค่ะ ลูกค้าอยู่ฝั่งขาเข้า ถ้าลูกค้ามาจากพุทธมณฑลสาย 5 นะคะ ลูกค้าวิ่งตรงมาเลย เราอยู่ระหว่างสาย 5 กับสาย 4 ค่ะ ลูกค้า อยู่ติดถนนเลยนะคะ ซอยเพชรเกษม 122 ค่ะ บอกเลยว่าหาไม่ยากถ้ามาไม่ถูกนะคะ ลูกค้า search Google ได้เลยนะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยว่าคาร์มินออโต้นะคะ เดี๋ยวจะมาถึงหน้าเต็นท์เราได้เลยนะคะ
จะบอกว่าพวกเรานี่สุดยอดมากเลยนะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะลูกค้า
คือฝนตกแล้วยังต้องมาหาลูกค้าไม่ได้
ก็อยากจะขาย
คิดถึงเราเมื่อเช้าเราตั้งใจว่าจะมาเจอลูกค้าไง
ค่ะ
แล้วตอนเย็นนั้นฝนตกไม่ได้ล้มความตั้งใจไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้ตกทุกวันนะคะฝน
วันนี้ใช่ตกทุกวันเลยจริงๆโอ๊ยตายไปยัก วันนี้นะฮะลูกค้าน้องเหมียว
ค่ะ
วันนี้เราจะเอารถมาให้ลูกค้าดูหลายคันเลยนะครับเป็นรถเก๋งเล็กๆนะผ่อน 3,000 4,000 ผ่อนถูกๆขับฟรี3 เดือนช่วยผ่อนอีก2 ปีดูแลลูกค้ายาวๆ
ค่ะ ถูกต้อง
นะ ดูแลไปปีกว่านะ2 ปีกว่านะ
2 ปีค่ะ
2 ปีกว่าช่วยลูกค้าไป
สูงสุด2 ป
นะ
ี
เงินออกรถก็ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
ประกันก็ไม่ต้องเสีย
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ถูก
ค่ะ
รถก็มีการรับประกัน
ลูกค้าจะเอาอะไรอีกคะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ให้หมดตัวหมดใจแล้วนะตอนนี้
ถูกต้องคันแรกเลยไหมน้องเหมียวไม่ต้องเสียเวลา
ค่ะ โอเค
คันนี้เลยฮะ ซูซูกิเฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ เล่นมุกอีกแล้ว
เดี๋ยว
มาถึงก็ตลกเลย คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage ค่ะลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้ สีแดงมะเหมี่ยวของเราคันนี้
คันนี้ ถูกต้องน้องเหมียวคันนี้นะฮะลูกค้า
จำไม่ได้
มันดูไม่ออกสีอะไรอม อ๋อ เริ่มทะเลาะกับตากล้องนะฮะ
คันนี้เป็นสีมะเหมี่ยว ตั้งชื่อว่าน้องมะเหมี่ยว
น้องมะเหมี่ยวนะ
ใช่
คันนี้นะครับลูกค้าเป็นมิตซูบิชิแอททราจนะฮะปี2เอ้าปีไม่เขียน
ค่ะ ปี 2013 ค่ะ คันนี้
<laughs> ผมก็นั่งหาปีอยู่
ก็บอกแล้วว่ายังไม่ได้เขียนยังเขียนไม่ครบ
นี่พนักงานเรานี่ทำงานดีนะฮะ อักษรก็ไม่เขียน โอเคมิตซูบิชิแอททราจนะฮะปี
ค่ะ
2013 คันนี้เป็นคันที่ผมภูมิใจมากลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
รถสวยมากไม่มีชนหนักน้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับ ฮะ นั่นแหละนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยแต่งไม่เรียบร้อยล้อมงล้อแม็กนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ
ค่ะ ค่ะ
3,000 กว่าบาทน้องเอ๋
โอ้ผ่อนถูกมาก
ถูกมาก วันนี้เรามาสายฝนจริงๆนะ
แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าฝนตกหนักทุกวันนะคะ ต้องมีรถไว้ใช้ส่วนตัวแล้วแหละสักคันหนึ่ง
งั้น เรา อ่ะให้ลูกค้าดูหลังรถแล้วกันวันนี้
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยน
เดี๋ยวถ้าอยากดูด้านหน้าเดี๋ยวเหมียวส่งรูปให้ดีกว่าอะโอเค
เดี๋ยวถ้าลูกค้าดูเพิ่มเติมนะ
งั้นโอมอยู่แต่ในร่มตรงนี้
ไม่งั้นเดี๋ยว
โทรศัพท์พัง
จะไม่จบโทรศัพท์พังอีก เนาะเดี๋ยวไม่ได้เจอลูกค้า นะโอเคคันนี้สวยมากน้องหมิว
ค่ะ
ไม่มีชนหนักนะคันนี้สีแดงนะครับ
แดงมะเหมี่ยวค่ะพี่มินไม่ใช่แดงธรรมดา
คันนี้นะน้องหมิวเงินเดือนเท่าไหร่ซื้อได้
คันนี้เหรอ10,000ก็ซื้อได้แล้วค่ะ
สบายฮะ
สบายเลย
เงินเดือน10,000
10,000มาเลยมาเอาเลย
ทำงาน สัก3 เดือนได้ไหม
ได้ผ่านโปรแล้วผ่านโปรแล้ว
4เดือน
ถ้าแบบ6 เดือนขึ้นไปก็ดีกว่า
ได้ใช่ไหม
ได้ผ่านโปรลูกค้ามาเลย
โอเค คันนี้ใช้เงินเท่าไหร่
999 บาทค่ะ
ขับฟรี
3 เดือนจะ 2 ปีแล้ว3
ขับฟรี
เดือน
ช่วยผ่อน
2 ปี
ประกันเครื่องเกียร์กล่อง
1 ปี
แต่ส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
โอเคนะฮะลูกค้า
คือ
มิตซูบิชิแอททราจนะฮะ
ตอนนี้กระดิ่งเสีย
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ นะฮะนี่ต่อไปคันนี้ก็สวย
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องหมิวแอททราจเนี่ยผ่อนตลอดสัญญาเท่าไหร่
ตลอดสัญญาก็ไม่เกิน 5,000 ค่ะเนี้ย 4,000 กว่าบาท
ไม่เกิน 5,000 4,000 กว่าบาทเข้าโปรกับเข้าโปรเราเหลือเท่าไหร่
ใช่ เหลือ 2,000 กว่าบาทเองค่ะลูกค้า
2,000 กว่าบาทประกันก็ไม่ต้องเสียมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24
ใช่
ชั่วโมงอีกสีแดง
ใช่ ใช่
ติดตามชมนะครับลูกค้าต่อไปฮะลูกค้า
คุ้มมาก คันนี้เป็น วิทค่ะ ก็อ่านตาม โตโยต้าวิทค่ะ
น้องหมิวขายมาหลายปีนะ
หยอกเล่นค่ะลูกค้า
ต่อไปนะฮะเป็น Toyota Yaris น้องหมิว
ค่ะ
ตัว 1.5G
G ตัวท็อปสุด
ตัวท็อปสุดนะ
ท็อปสุดในรุ่น
ท็อปสุดในรุ่นมีพวงมาลัย multifunction นะครับล้อแม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เท่ๆเลยแล้วก็มี
พวงมาลัยยัง multi อยู่เหรอคะนี้
อะไรฮะ
กระบะฟอร์ดแดงราคาเท่าไหร่ครับ
กระบะฟอร์ดแดงคันนี้ขาย399ด้วยฮะ399 ฮะ
แถมช่วยผ่อนอีกนะ
แถมช่วยผ่อน
ช่วยผ่อน 2 ปีค่ะลูกค้า
เอาไปเลยฮะ
เดี๋ยวลูกค้าจริงจัง
<laughs> อ๋อเป็นรถน้องโอมครับเป็นรถน้องโอมเขาเป็นรถที่ห่วงมากครับลูกค้าห่วงจริงๆคันนี้
แต่ถ้าจะซื้อลูกน้องโอมก็ขายอยู่
นะฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนไม่เป็นไรลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้ Ford Ranger นะผมหามาให้ไม่ต้องกังวลเลยมาจัดไฟแนนซ์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเข้าอีกหลายคันเลยมีอาร์มี
มีไว้แท็กสีส้ม
Wildtrak ด้วยเดี๋ยวมีสีขาวก็จะมีเข้ามาสีดำก็จะมีเข้ามาอีกหลายคัน นะครับนี่เป็น Toyota Yaris นะคันนี้ก็เงินเดือน10,000 เดียวออกได้
ได้เลย
11,000 12,000 สบาย
ผ่อนแบบว่าเบาๆ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่น้องเหมว
ผ่อน 3,000 กว่าบาทเองค่ะใช่
3,000 กว่าบาทนะฮะรถปีอะไรคันนี้
รถปี 2010
2010 นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปสุดท่อใส่มาเรียบร้อยแต่งเรียบร้อย
ค่ะ แต่ใคร อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
เกียร์ธรรมดา
ใครหาอยู่
ถูกต้องมี roll bar ด้วยนะมีนี่เอาโชว์หน่อย
อันเนี้ยหนูขอถามเป็นความรู้อันนี้ประโยชน์คืออะไรคะ
ใส่มาครบครับ ให้มันไอ้นี่ไงกระชับขึ้น
หรอ
แน่นขึ้นให้แบบว่า
ให้เบาะแน่นเหรอ
รถไม่โคลงเคงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนดึงตึงโครงรถไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ นะครับโอเคฝากไว้นะฮะยาริส
ค่ะ
1.5G นะครับ
G ค่ะ
ต่อไปน้องหมิวคันนี้เป็นอะไร
คันนี้เป็น Mazda 2 ค่ะปี
มาด้า2
2011 นะคะตัวท็อปสุดนะคะ
ตัวท็อปสุดนะ
เป็นรถมือเดียวลูกค้าค่ะไม่เคยมีชนหนักน้ำท่วม
ป้ายแดง
พลิกคว่ำ
ไม่มีหัวค่ำ
มีล้อเล่น ไม่มีฉลากน้ำท่วมแต่มีความ
นะฮะ คันนี้สวยนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะสีแดง
ค่ะ
น็อตไม่ขยับนะครับเป็นตัวท็อปสุดด้วย
ค่ะ ค่ะ คันนี้ก็ผ่อนเบาๆค่ะลูกค้าเงินเดือน 10,000 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะคันนี้
ใคร ดูไลฟ์สดไม่ทันนะฮะติดตามไว้ก่อนนะครับแล้วก็
ได้เก็บไว้
ชอบคันไหนนะครับก็ทักข้อความมา inbox มาเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลภายในให้คันนี้เป็นปี
ค่ะ ได้ค่ะ 11
2011 นะครับมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับ
ใช่ ค่ะ
สวยมาก
ตัวท็อปสุด
นะขับฟรี
3 เดือน
ขับฟรี
3 เดือน
ขับฟรี
3 เดือน
ช่วยผ่อน
2 ปี
ประกันภัยรถยนต์
1ปี
ประกันเครื่องกล่อง
1 ปี
จัดส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่
3,000 กว่าบาท
ลูกค้าฮะ ออกรถ999ผ่อน 3,000 กว่าบาทมาเลือกเลยฮะชอบคันไหนฮะวันนี้
อันนี้ชื่อน้องโบนะ
มาชมน้องอะไรนะ
น้องโบ
น้องโบแดง
ใช่ค่ะอันนั้นมะเหมี่ยวอันนี้โบแดง
อะไรอันนั้นมะเหมี่ยวอันนี้โบแดง
ใช่ ใช่
อันนี้อะไร
อันนี้น้องกะทิ
น้องกะทิโอเค
ใช่
โอเคนะลูกค้าจำชื่อนะฮะ
จำชื่อเลย
โอเค
เดี๋ยวลูกค้าจำชื่อจริงนะพี่เอา
อ่ะต่อไปอีกคันหนึ่งน้องหมิวโชว์หน่อย
สวัสดีคันนี้นะคะเป็นโอ้โหคันนี้ใครแบบว่าอยากได้ผ่อนเบาๆใกล้ยอดเท่ากับมอไซค์คันนี้เลยบอกเลย 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะลูกค้าย้ำนะคะตลอดสัญญา
เฮ้ยเรื่องจริง เอาดีๆ
เอาดีแน่นอน
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะคะลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะเป็นปี 2012 นะคะรถมือเดียวน็อตไม่ขยับนะคะไม่เคยมีประวัติชนหนักน้ำท่วมคันนี้ประวัติดีเป็นรถบ้านแท้ๆ 100% นะคะ
วันนี้นะพี่มาเอาใจลูกกลุ่มลูกค้านะที่แบบว่า
ค่ะ
อยากได้รถที่แบบผ่อนราคาถูกๆน้องเหมียวใช่ไหม
ตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบ
ผ่อนเดือนละ 3,000 2,000 จะไป
ผ่อนสบายกระเป๋า
โอ้โหผ่อนนี่มันยิ่งกว่ามอไซค์ใช่ไหมน้องเหมียว
ใช่ใช่
ไปเขาเรียกอะไรอ่ะมันดีกว่าที่แบบว่าลูกค้าไปนั่งขับมอเตอร์ไซค์อ่ะอันตรายนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยอันนี้มันก็หลบแดดหลบฝนได้ใช่ไหม
ใช่
โจโจเทลน่ารักเกิน
อุ้ยขอบคุณค่ะหนูจำได้นะลูกค้าคนนี้ชอบมาชม
จริงป่ะ
ใน Facebook บ่อยใช่ไหมคะคุณโจโจ
คุณโจโจครับ
หวังว่าอนาคตจะได้เป็นลูกค้ากันนะคะลูกค้า
สัก 3,000 ไหมฮะ เอาสัก 3,000ไหมฮะ น้องหมิวช่วงนี้กำลังขาดยอดนะฮะ
ไม่มียอดเลยเดือนนี้
น้องหมิวเนี่ยช่วงนี้ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องหมิวฮะเดี๋ยวนี้ไม่มียอดเลย
ลูกค้าคุยอยู่แล้วก็ไม่ยอมจองสักทีเนี่ย รออยู่นะคะลูกค้า
<laughs> น้องหมิวต้องอ้อนลูกค้าเยอะ
หนูว่าให้คำปรึกษาทุกเคสแบบว่าสุดสุดพลังแต่ลูกค้าอย่าไปซื้อที่อื่นนะซื้อกับหมิว
โอเค อันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะครับปี
ค่ะ
2011 นะฮะเป็นตัว
ค่ะ
E นะครับเป็นตัวรองท็อปไม่ได้ตัวท็อปนะฮะ
ค่ะ
นะครับคันนี้ก็มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่
คันนี้นะฮะป้ายแดงประมาณ 500,000 นะ
พี่มีนคะแล้วคันนี้ถ้าเข้าโปรเราอ่ะจะผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
เข้าโปรเรา ผ่อนเท่าไหร่
คือคันนี้ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญา
3,000 ต่อสัญญาเข้าโปรเราเหลือเท่าไหร่น้องเหมียว
โหเหลือ1,000 กว่าบาทเองเหรอ
มันเป็นไปได้ยังไงฮะลูกค้าผ่อนมาร์ชเดือนละ 1,000 กว่าบาท
อะไรกันครับเนี่ย ไม่ไหวนะถูกไม่ไหวนะ
ฮะ คันนี้ถูกมากนะฮะปี 2010 เอาไปใช้งาน
แล้วสภาพดีด้วยสภาพดีด้วย
นะครับให้ดูภายในนิดนึงดูนิดนึง 12โอเค
2012 ค่ะพี่มีนคันนี้
เบาะเบอะยังสวยนะครับ
ไม่มีขุยนะคะเบาะเนี่ย
สวยมากสวยมากตรงนี้ยังสวยอยู่เลย นะครับภายในก็แทบไม่มีรอยเลย นะครับสวยจริงๆอ่ะมาดูอีกคัน
งาม
ทุกคันนี้ก็โอเคนะ
คันนี้คือ
ซูซูกิเซียส
เฉาก๊วย
อันนี้เฉาก๊วยอันนี้ชื่อเขา
ใช่ ชื่อน้องเฉาก๊วยค่ะ
ลูกค้าครับ ลูกค้าครับยังไม่เลิกงานกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสักพักโอ้หงายหลังชนนู่นชนนี่
หลักเดินไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าตามติดตามตอนหลังได้
ได้อันนี้เราไปแบบว่าผ่านๆให้ลูกค้าเห็นว่าแบบมีอะไรบ้างวันนี้
เนาะ อันนี้เป็น ซูซูกิเซียสนะฮะลูกค้า
ค่ะ
นะครับคันนี้ก็สวยมือเดียวป้ายแดง
น็อตไม่ขยับ
น็อตไม่ขยับอีกแล้ว
นะคะ
มันติดปากอะนะ
คัน คือไม่ใช่ว่าแบบเป็นพูดอย่างนี้ทุกคันแต่รถเป็นอย่างนี้ทุกคันค่ะลูกค้าสเปคอะก็คือเป็นรถมือเดียวทุกคันเลยน็อตไม่ขยับนะคะไม่เคยมีชนประวัติดีทุกคัน
สุดยอด นะฮะ คันนี้นะฮะ คันนี้นะฮะเป็นซูซูกิเซียสนะฮะลูกค้าจะไม่เคยไม่บางคนอาจจะไม่รู้จักนะแต่ผมบอกเลยแล้วลูกค้าเซียสเนี่ย
ค่ะ โตโยต้าเซียสก็มี
เซียสเนี่ย นี่ตอนแรกโตโยต้าเซียส
นู่น
โอ้
เอาโอ้บอ
ขยี้โอเนี่ยขยี้อยู่
แม่เจ้า
เอาขยี้โอผมไม่รู้จักตอนแรกอ่ะ
เหรอ
โตโยต้าเซียสเหรอ
ซูซูกิเซียสนะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้ลูกค้าถ้าใครยังไม่เคยใช้นะอยากให้เปิดใจดู
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะพี่มีนคันนี้เขาดียังไง
เซียสเนี่ย เป็นรถที่ขึ้นชื่อมากเรื่องพวงมาลัยครับผม
ทำไมอ่ะ
คือมันอย่างนี้มันขับแล้วมันแบบว่ามันมั่นใจมันแน่นมันแข็ง คือแบบว่า บางทีแบรนด์อื่นนะอาจจะแบบขับแล้วแบบไม่มั่นใจ
พวงมาลัยสายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไอ้นี่อารมณ์เหมือนเกือบ BM เลยนะ
จริงปะเอาดีๆ
จริง จริงๆขับดีมาก
feeling เหรอ
ยิ่งความเร็วสูงเนี่ยโอ้โหสุดยอดซูซูกิเนี่ยนะฮะเขาจะใช้การออกแบบคล้ายโตโยต้า
ค่ะ
ไม่เน้นสวย ไม่เน้นสวยไม่เน้นแบบหล่อไม่เน้นแบบ ภาพลักษณ์แบบเฟี้ยวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจไหมแต่ซูซูกิเขาจะออกแบบว่าเน้นคุณภาพ
อืมเน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน เน้นทน เปิดไม่ได้
มันล็อกเอง
ไม่มีกุญแจ
มันเป็นรถใหม่ใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
สวยนะฮะเซียสเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับขับมาแล้วขับดีมาก
ยังไม่เคยลองขับเลยค่ะคันนี้
นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยซูซูกิเซียส ฝากไว้นะฮะคันนี้ป้ายแดงก็ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 เป็นมือสองเหลือ 200,000 กว่าบาท
คันนี้ก็ feel แบบว่า
ไม่แพง อันนี้รถใหม่นะฮะปี 16
เป็น feel แบบ
ไม่ถึงแสนนะฮะ เป็นอีโอคาร์นะฮะ
อะไรนะ โตโยต้า ยาริส
คันนี้ต่อสัญญาประมาณ 5,000 กว่าบาท
เทียบ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าจะเปรียบเทียบแบบ
เออ
นี่ทีมงานเราหิวข้าวนะฮะ
โตโยต้าอะไรแล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ย
โตโยต้า
ตัวเริ่มต้นของเขาอะ
ยาริสเอทีฟ
เอทีฟใช่ปะ feel เอทีฟปะคะใช่ไหม
เหมือนเอทีฟ นะครับ
โตโยต้า
นะฮะฝากไว้นะครับลูกค้า Suzuki Ciaz นะครับรถคันนี้นะฮะสวยจริงออกรถใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ 999 บาทค่ะ 2 3 เดือน
ขับฟรี ขับฟรี
3 เดือน
ช่วยผ่อน
2 ปี
ประกันภัยรถยนต์
1 ปี
ประกันเครื่องกล่อง
1 ปี
จัดส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
เดี๋ยวไปเร็ว
คันนี้สวยคันนี้สวยแนะนำเลย
ๆต่อไปมาด้า3ลูกค้า
สวยมาก
คือตอนนี้ไปข้างหน้าไม่ได้เพราะฝนตกหนัก
สวยมาก
เมื่อกี้หนักอะเมื่อกี้เบาๆว่าหนัก
เมื่อกี้เบาแล้วก็หนักลูกค้าดูตูดกันนะฮะ
คันนี้สวยมากอ่ะ
คันนี้ปีอะไรแล้วเหมียว
ปีอะไรคะ
44
2014ค่ะ
ถามกันไปถามกันมา ทายซิว่าใครจำได้
พอดีรถตรงเนี้ยลูกค้าค่ะเข้าใหม่หมดเลยหนูยังไม่ได้แบบดั้งเข้ามาสคริปต์เลยว่ารุ่นไหนบ้าง
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ คือเขาตั้งใจเหรอ
มันเป็นดีไซน์หรือเปล่า
อ๋อมันขาดอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้อันนี้
กลับมองไง
คันนี้เป็นรถมือเดียว
ไม่ใช่ ไอโอไม่ใช่ ไอคุณโอม
เจเลทับบี้ไง
โอเค ไม่ใช่อ๋อโอเคสายมันเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับอันนี้ ไม่ยากไม่ยาก คันนี้นะครับเป็น Mazda 3 นะครับปี
ค่ะ4ค่ะ
2014 นะครับคันนี้เป็นตัว C นะครับคันนี้ป้ายแดงเกือบล้านนะ
จริงเหรอก็ว่าแต่สวยสวยจริง
8 9 แสนนะ สวยภายในเป็นเบาะหนัง นะครับ
ให้ความแบบสปอร์ตเลยอะหรูหรา
ซื้อไปใช้งานได้เลยเครื่องยนต์ถูกต้องเครื่องยนต์
ค่ะ
2.0 นะครับแรงมาก Mazda 3 คันนี้ นะครับ
สวย
และคันนี้เนี่ยป้ายแดงเกือบล้านนะน้องหมิว แล้วลุงน้องหมิวรู้ไหมว่าตอนนี้เป็นมือสองเหลือราคาเท่าไหร่
ดูด้านหลัง
ลองทายลองทายอย่ามาดูราคาจำได้ไหม
จำได้เพราะเป็นคนเขียนเมื่อกี้
โอ้ยตาย
เพราะป้ายแดง800,000 กว่ามือสองลดลงครึ่งหนึ่งเลย
800,000 กว่า
50% เลย
ถูกต้องน้องเหมียวคันนี้นะลูกค้ารถสวยๆอย่างนี้นะฮะ Mazda 3 เครื่องยนต์
ค่ะ
2,000 แรง
ตัว C
นิ่ม ขับดีนะฮะ ตอนนี้เหลือราคาแค่ 400,000 กว่าบาท
ใช่
นะ
400,000
400,000 กว่าบาท
ต้น
ปกติรุ่นนี้นะน้องเหมียวตอนออกป้ายแดงนะผ่อนประมาณ10,000 กว่าบาทนะ
อ๋อ
15,000 17,000 ตอนนี้เป็นมือสองนะน้องเหมียวผ่อนเดือนเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ่ะเกือบ 20,000 เลย ประมาณเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเองค่ะ
8,000
ใช่
แต่ถ้าเข้าโปรแล้วจะเหลือ
6,000 กว่าบาทเอง
ออกเท่าไหร่
999 บาท
ขับฟรี
3 เดือน
ขับฟรี
3 เดือน
ช่วยก่อน
2ปี
ประกันรถยนต์
1ปี
ประกันเครื่องกล่อง
1 ปี
จะส่งไปเลย
ทั่วประเทศคือตอนนี้อยากให้ลูกค้าค่ะฟรี2
ทั่วประเทศ
ปีไงคือจะ2นั่นแหละ2 ปีแต่ว่าไม่ได้ค่ะลูกค้า
ป่า
ต่อไปคันนี้ค่ะ
ต่อไปนะฮะ
น้องออเรนจ์น้องออเรนจ์ <laughs> เจ้าของเต็นท์
อีกคันนะฮะ โอ้มีหลายคันเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องอมต้องมาตัดคลิปนะ
ได้ แต่เนี่ยจะให้ลูกค้าดูยังไงเนี่ยมันใกล้เกินอ่ะ
มันใกล้เกิดด้านหน้าไงด้านหน้าไงจ้า เจอกันเจอกัน อีกคันหนึ่งนะฮะเป็นอีกคันที่ผมประทับใจนะฮะ
อะไรนะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน
Honda CRV นะครับเครื่องยนต์
ถ้าจะเอาอะไร
2.0 4 wheel นะฮะคันนี้เป็นรถ2มือแล้วนะครับติดแก๊สนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่บอกเลยว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างอยู่ในสภาพใช้งานได้
ใช่
รถยนต์เนี่ยสำคัญที่สุดคืออย่ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้ามีถือว่าไม่โอเคนะครับคันนี้รถคันนี้เรารับประกันนะว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำ
ค่ะ โครงสร้างเดิมที่อเมริกาแล้วอะแบบลูกค้าบางคนเขาแบบพอรถติดแก๊สอุ้ยไม่เอาดีกว่า
น้องเหมียวโครงสร้างเดิม คืออันนี้พี่พูดไปตั้งแต่ในคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหม
น่ากลัว พูดอีก
รถติดแก๊สเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานนะ
ค่ะ
แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านกิโลน้องหมิ
โอ้
วรถยังใช้งานได้
ระเบิดไหม
ไม่ระเบิดสิ
<laughs>
มันอยู่ที่การใช้งานใช่ไหมรถเขาใช้กันมันอยู่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการดูแล
ค่ะ ค่ะ
ปีมันถ้าคนรู้วิธีการดูแลมันจะสามารถทำให้ใช้รถได้นานขึ้น
ใช้ได้นานขึ้นแล้วใช้แล้วคุ้มแล้วเกิดประโยชน์ที่สุดด้วย
น้องหมิวเติมน้องหมิวถ้าเป็นวิ่งน้ำมันนะ
ค่ะ
โลนึงอ่ะน้องหมิวใช้เงินประมาณ4 บาท
อ่าฮะ
โลนึงประมาณ4 บาทแต่ถ้าน้องหมิวใช้แก๊สนะโลนึงนะใช้ประมาณ 1.8
โอ้โห คุ้มอะไรขนาดนี้เนี่ย
เกินไป 50% เอาเรื่องจริง
ไม่แต่ว่ามันคุ้มจริง
คุ้มจริง
ที่บ้านใช้รถแก๊สอยู่ คุ้มมาก
ผมเนี่ยยอมรับเลยใช้แก๊สสมัยก่อน วิ่งไปเชียงใหม่เติมเต็มถัง 500วิ่งไปถึงเชียงใหม่เติม1,000
โอ้โห สุดยอด
เดียว
คุ้มมากนะคะลูกค้า
คุ้ม
แล้วสมัยเนี้ยเขาเรียกอะไรมาตรฐานต่างๆในการที่เราแบบติดตั้งแก๊สหรืออะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่เนาะมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกังวล
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวลูกค้ามาเลือกแล้วกันมี CRV นะครับมี
ค่ะ
ไททันอันนี้ผ่อน
ไททัน
3,000 นะฮะมาเลือกนะฮะปี 2012 มั้งคันนี้นะครับล้อมงล้อ
ค่ะ 13
13 ล้อแม็กแต่งมาเรียบร้อย นะฮะ D-Max นะฮะคันนี้ก็ผ่อนประมาณ 4,000 แล้วก็คันนี้นะฮะผ่อนประมาณ 4,000 5,000 เหมือนกัน
คันนี้ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
นะฮะ 5,000 กว่าบาทเป็นตัวสูง นะครับคันนี้เป็นโอ้คันนี้ใหม่ปี17คันนี้ใหม่ก็ผ่อนประมาณ10,000
ปี 07
กว่าบาท
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ drop มาหน่อยนึงนะฮะผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ
คันนี้ปี 13
มาเลือกเลยลูกค้าชอบคันไหนมาเลือกเลยนะครับแล้วก็มี
รีบจ้ะ ยังไม่ทันพูด
แรนเจอร์ นะครับแล้วก็มีนี่
ค่ะ จะขายคันนี้ซะหน่อย
รถเก๋า แรงมาก D-Max Highlander ตัว
ค่ะ
cab สูง
ค่ะ
นะครับคันนี้สวยมากนะ
คันนี้สวยมากอยากให้ลูกค้ามาเห็นของจริง
ผ่อน 3,000 กว่าบาทเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีนี่แครี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่
ล็อก
เอาไปรถอเนกประสงค์ก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีนี่น้องหมิวเดี๋ยวจะมีเลโว
นาวาร่า
นาวาร่านะครับนาวาร่าเลโวเข้ามาอีก
ม้าเขียว
มาร์เขียว
น้องส้มจี๊ด
ใช่แรนเจอร์
ส้มจี๊ดไงส้มเปลือกส้มอ่ะมันเป็นสีอะไรสีเขียวเปลือกส้มจี๊ด
ส้ม นะครับใคร หาแรนเจอร์ Wildtrak สีส้มอยู่ ตอบโจทย์นะครับสวยมากคันนี้
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวรอเก็บงานก่อน
โอ้โหคันนี้นี่
นะครับ เดี๋ยวมีตรงนี้นิดนึงมีตรงนี้นิดนึงนะครับแต่รถไม่ได้ชนหนักน้ำท่วมมา
ม้าส้มม้าส้ม ค่ะ
นะครับ
คุณแจ
เดี๋ยวรอ
เย็นไหม
เดี๋ยวรอชมเลโวคันนี้สวยมากลูกค้าไม่40,000เดี๋ยวเข้ามานะครับแล้วก็
ค่ะ เนี่ยดู พร้อมเสิร์ฟ
จะมีนี่ โตโยต้ายาริสไม่15,000ปี20เดี๋ยวเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งอะไรนะ วีออส วีออสอีกคันหนึ่งปี12นะครับแล้วก็นี่เอาติสอันนี้เข้ามาแล้ว
คันนี้สวยงามมาก
อันนี้ก็สวย 1.8 G Good นะฮะตัวท็อปสุดเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi
ค่ะ
สวยมากคันนี้ก็ผ่อนประมาณ 5-6 พันไม่หนักออกรถเลยน้องเหมียว
999 บาทค่ะ2
ขับฟรี
เดือน
ขับฟรี
3 เดือน
ขับฟรี
3 เดือน
ช่วยผ่อน
2 ปี
ประกันภัยรถยนต์
1 ปี
จะส่งฟรีไปเลย
ทั่วประเทศ
นะเป็นไง สุดยอดไหม
สวยมากคันนี้
ทีมงานเรากำลังหิวข้าวเนี่ยรู้เลย
ก็ปรับ
หน้าตาเราห้อย
แล้วคันนี้ขับดีด้วยนะคะลูกค้าหมิวเอาไป test ขับอยู่2 วันเพื่อจะให้ดูว่าแบบว่ามันมีอะไรต้องปรับปรุงหรือต้องซ่อมหรือเปล่าบอกเลยว่าคันนี้ดีมากแอร์เย็นสมรรถนะดีเยี่ยมไม่เสียชื่อเอาติดเลยอ่ะบอกเลยแล้วคันนี้ไม่แสนกว่านะคะลูกค้ารถปี 2011
เฮ้ยยอดทำไมเปิดอย่างเงี้ยอ๋อสตาร์ทรถอยู่เหรอ อ๋อสตาร์ทรถอยู่เหรอโอเคตกใจ อ่ะโอเคน้องหมิวลาลูกค้าหน่อย
คันนี้ล้างเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้ไวมาก
อ่ะตรงเนี้ยหลังเอาติ๊กก็ได้
โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าหมิวพามาดูแบบเร็วๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวหมิวจะส่งลูกค้าทัก inbox มาแล้วกันเดี๋ยวหมิวจะส่งรูปภายนอกภายในให้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวราคาแล้วก็ยอดผ่อนให้เนาะ ช่วงนี้นะคะข่าวไม่ดีค่อนข้างเยอะเนาะก็ขอให้ลูกค้าดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลคนรอบข้างฝนตกทุกวันนะคะที่ไหนน้ำท่วมนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะลูกค้า
ไอแขนนะไม่รู้หรอก
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมนะคะลูกค้ามีอะไรก็ อยากจะปรึกษาเคสหรือว่าอะไรเงี้ยโทรมาหรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีคนดูแลนะคะ
โอ้ไม่ทักทายลูกค้าเลยโชว์หน้ารอหน่อย
โอ้นะโอ้ย
นี่ล่าสุดไปส่งรถนครสวรรค์มาลูกค้าไม่ยอมกลับบ้านเลยเนี่ย
กลับ
เพิ่ง
คนเรา
บ้านไม่ถูก
กลับมาจากนครสวรรค์ครับ
เหรอ
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมา
เลยครับเดี๋ยวร้อนเลย
แล้วแบบใจไม่อยากกลับด้วยลูกค้า
หายไป2 วันค่ะไม่ยอมกลับบ้าน
กลับ
หนีเที่ยวหนีเที่ยว
ไม่เที่ยว
หนีเที่ยว
คือไปทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยก็
ภารกิจเนี่ย
ทำภารกิจ ส่งรถเรียบร้อยก็กลับมา
ส่งรถกลับบ้านนอนใช่ไหมตอนเช้ารีบตื่นตอนเช้ารีบตื่นไปนี่เลยนะรีบ
ใช่ครับผมใช่ ก่อนครับ
หาลูกค้า
ตื่นไป ไหว้พระ กลางคืนก็รีบนอนเร็ว
ครับจากผม ก็คือการตื่นเช้ามาใส่บาตรเสร็จปุ๊บก็ไหว้พระเลย
ใส่บาตรใช่ไหม หลับสบายตื่นมาแบบปวดหัวเลยนะ โอเคลากันแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
โอเคไหมครับครับบ๊ายบาย